สวัสดีครับน้องครับ มื้อนี้ผมสิมาทำการทดลองหลอดไฟไล่ยุงของ NPS นะครับ อันนี้ผมได้สั่งมาจากเว็บไซต์เว็บหนึ่งนะครับ พร้อมกับขั้วหลอดนะครับในราคา 80 บาทนะครับ แยกกันนะครับ หลอดไฟต่างหากขั้วต่างหากนะครับ อันนี้เพิ่งแกะกล่องใหม่ๆนะครับ เริ่มแกะกล่องนะครับ ครับในกล่องก็สิมีขั้วไฟนะครับขั้วสายไฟให้นะครับ แถมมาในกล่องนำนะครับ หลอดไฟก็สิประมาณนี้ ขนาดใหญ่อยู่นะครับ มีน้ำข้างในนะครับ บอกเป็นน้ำสมุนไพรนะครับ สั่งมาด้วยกัน 3 ชุดด้วยกันนะครับมื้อนี้มาทดลองนะครับ อันนี้เป็นชุดทดลองนะครับ หลอดแรกนะครับ ผมก็สิติดในบ้านนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในกลางบ้านนะครับ นี่เป็นหลอดไฟเก่าถอดออกนะครับ ถอดออกไฟเก่าออกก็สิประมาณนี้ หลอดไฟเก่าเป็นหลอดอันกลมนะครับ หลอดกลม หลอดไฟไล่ยุง NPS นะครับ ที่จะเอาไปใส่แทนหลอดเดิมนะครับ แต่ว่าต้องใส่ขั้วนะครับ ใส่ขั้วเนี่ย เพราะว่าหลอดมันใหญ่มันสิเข้าในเบ้าบ่ได้นะครับ ต้องใส่ขั้วแบบนี้นะครับ เป็นรุ่นยาวนะครับ ประกอบแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ หลอดไฟก็สิย่อนๆลงมาเนี่ยจักหน่อยนะครับ ประมาณนี้ครับ ย่อนออกจากโคม เพราะว่ามันบ่สามารถที่จะเข้าโคมได้นะครับ เพราะว่าหลอดค่อนข้างที่จะใหญ่นิดนึง เดี๋ยวไปเบิ่งตอนเปิดไฟครับ เปิดไฟแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ลักษณะคล้ายๆโคมไฟนะครับ ก็สวยงามไปอีกแบบนึงนะครับ สำหรับเวลาเปิดไฟแล้วนะครับ ตอนนี้ยังเป็นยามกลางเว็นอยู่นะครับ กลางวันนะครับ โคมไฟวงไฟก็สิเป็นลักษณะนี้ เพราะว่ามันเป็นลักษณะของแสงสะท้อนขึ้นไปใส่เพดานนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ อีกหลอดหนึ่ง อันนี้เป็นจุดในครัวนะครับ ตรงครัวผมก็สิมาติดตั้งใส่ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นบริเวณห้องครัวนะครับ ถัดจากในบ้านที่ติดตั้งเมื่อกี้ก็ประมาณ 4 เมตรนะครับ โดยผมสิตัดออกนะครับ ตัดขั้วสายไฟ เอาแต่ขั้วมันมาใส่นะครับ โดยต่อใส่สวิตช์ไฟอันเดิมนะครับ ตัดขั้วออก แล้วผมก็สิปลดหลอดตัวเก่าออก ก็ใส่ติดตั้งแล้วก็สิประมาณนี้แหละครับ ใช้ไม้แขวนเสื้อนะครับ เป็นตัวเหนี่ยวหลอดไว้เพื่อบ่ให้มันรั้งนะครับ บ่ให้มันรั้งดึงสายไฟนะครับ เพราะว่าหลอดค่อนข้างจะหนัก ก็เลยต้องใช้ไม้แขวนเสื้อมาขดๆนะครับ เปิดไฟก็สิเป็นลักษณะนี้ ไฟก็ค่อนข้างที่สว่างนะครับ พอใช้ได้นะครับ ก็เห็นปกตินะครับ คล้ายๆหลอดแสงจากหลอดไฟธรรมดา อีกจุดหนึ่งนะครับ เป็นจุดหน้าบ้านนะครับ ทางตรงบริเวณลานจอดรถครับ ผมก็ถอดหลอดออกคือเก่านะครับ ถอดหลอดนีออนออก ถอดหลอดฟลูออเรสเซนต์ออกนะครับ ติดตั้งแล้วครับ ประมาณนี้นะครับ เหมือนเดิมก็ใช้ไม้แขวนผ้ามารั้งหลอดไฟไว้คือเก่านะครับ หลอดไฟหนัก เดี๋ยวมันดึงสายไฟเกินไปนะครับ ครับ โอเคครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเรามาติดตามการทดสอบมื้อแลงครับ
ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นยามกลางคืนแล้วนะครับนะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหลอดที่อยู่หลังบ้านนะครับ อยู่ครัวกับอยู่หน้าบ้านนะครับ ตอนนี้นะ ตอนนี้เปิดไว้ตั้งแต่ 5 โมงครึ่งนะครับ ก็เริ่มสิค่ำ ตอนนี้ก็เวลานะครับ เวลาทุ่มกว่าเกือบ 2 ทุ่มนะครับ ไปเบิ่งข้างหลังบ้านกันครับ ครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นหลอดที่อยู่ข้างหลังบ้าน อยู่ตรงห้องครัวนะครับ นี่ ยุงยังบ่ทันเห็นนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวผมสิเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ เดี๋ยวสิมานั่งตรงนี้ เดี๋ยวสิมานั่งในครัวนะ ใกล้ๆไฟนี่ล่ะ ว่ามันสิมียุงมาคือเก่าบ่ ตรงนี้ปกติอะมันยุงหลายนะครับ มานั่งนี่ โดยที่บ่ได้จุดยากันยุงนี่ บ่ได้ทายากันยุงนี่ มันสินั่งบ่ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะ มื้อนี้เป็นมื้อแรกนะครับ ลองทดสอบเบิ่งมื้อแรกนะครับ ไปเบิ่งตรงหน้าบ้านกันครับ ครับ อันนี้เป็นหลอดที่อยู่ตรงหน้าบ้านนะครับ ตรงโซนหน้าบ้านที่จอดรถนะครับ เนี่ย ตรงบริเวณนี้นะครับ เป็นจุดที่ยุงเข้ามาหลายแฮงนะครับ เพราะมันเป็นจุดเปิดโล่งนะ เนี่ย ตรงนี้ มื้อนี้เป็นมื้อแรกนะครับ ในบริเวณนี้ ตอนนี้ผมยังเห็นยุงบินอยู่นะครับ นะ เบิ่งเข้ามาก็เห็นยุงบินอยู่นะ ตรงนี้ก็เปิดไว้ตั้งแต่ 5 โมงคือกันครับ ก่อนสิมืดนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 20 นาฬิกานะครับ 2 ทุ่ม ตอนนี้นะ ตอนนี้ยังเห็นยุงอยู่นะครับ เดี๋ยวผมสินั่งเบิ่งตรงนี้ล่ะ ว่ามันสิหลายคือเก่าบ่นะครับ เก้าอี้สิอยู่ข้างรถนี่แหละครับนี่หน้าบ้านนี่ นี่นั่งอยู่ตรงนี้แหละ นี่ว่ามันสิมียุง มาคือเก่าบ่ปกตินะครับ โดยปกติ เนี่ย เวลาประมาณนี้ ยุงสิบินเข้ามาแบบโอ้ยยุงว่ามัน ฝูงแมงเม่านะครับยุงตัวใหญ่ นะครับตัวใหญ่หลายพร้อมนะมื้อนี้ทดสอบ มื้อแรกนะครับสำหรับหลอดไฟ NPS นะครับหลอดไฟไล่ยุงนะครับพี่น้องครับ มาเบิ่งกันมื้อนี้ ผลสิเป็นยังไงเดี๋ยวฮู้กันนะครับวันแรก นี่ตั้งให้เบิ่งกันเห็นๆเลยนะครับว่ามียุงบ่มียุง นะครับมีนะครับยุง มียุงนะครับตอนนี้นั่งใต้หลอดไฟนะครับ ถามว่าหลายคือเก่าบ่มันก็ มีพอประมาณนะครับแต่อาจสิบ่หลายส่ำเก่า เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันนะครับ มื้อนี้อาจสิเป็นมื้อแรกหรือเปล่าเนี่ยครับเห็นมียุงบ่ เห็นยุงบินบ่ครับพี่น้อง เนี่ยมันก็ยังมีตอมขา นะตอมแขน น้ำลาย มีนะครับ เนี่ยกัดแล้วครับกัดขากัดขาละ กัดขาแล้วเดี๋ยวผมจะตบให้เบิ่ง นี่นะครับ นี่ ซากศพ นะครับนี่คือศพนะครับ ผมตบแล้วผมหลุดขึ้นมาเมื่อกี้นี่ เลือดนะครับนี่ เลือดนะครับนี่ ตบเมื่อกี้แล้วก็หลุดขึ้นมา คราบเลือดยังอยู่นะครับ ถามว่ามันมียุงบ่มีนะครับมี แล้วก็บินอยู่ค่อนข้างหลายอยู่คือกัน มาเห็นจะๆออกมา นี่ ถามว่ายุงประมาณนี้นั่งได้บ่นั่งบ่ได้หรอกครับ นั่งบ่ได้นะครับนี่ยุงเห็นบ่เห็นบ่ครับพี่น้องเห็นบ่ครับ ยุงบินมาเห็นบ่ ยังมียุงนะครับมื้อนี้เป็นมื้อแรกผมบ่ทราบว่า เป็นเพราะสาเหตุว่ามันเป็นยุงที่อยู่ในพื้นที่เดิมหรือว่ายุงเข้ามาใหม่อันนี้ยังบ่ทันรู้นะครับ นะเดี๋ยวมื้ออื่นนะครับมื้อนี้ผมสิเปิดไว้ทั้งคืนมื้ออื่นมาเปิดเบิ่งกันอีก เทื่อนึงนะครับว่ายุงที่ถ้าว่ายุงในพื้นที่เนี่ยแบบมันออกมา นี่แล้ว ถ้ามันออกมา ถ้าหลอดไฟนะครับมีประสิทธิภาพใช้ได้ผลจริงมันก็น่าสิออกไป นะครับยุงพวกนี้ถ้ายุงในพื้นที่นะ ถ้ามันอยู่น้ำตามซอกตามมุมตามหรือกับมื้อนี้มันออกมานะครับ มันเจอแสงไฟนะครับแต่มันบ่ชอบมันถ้า หลอดไฟมีประสิทธิภาพ จริงยุงพวกนี้ต้องออกไปหมดนะครับเพราะเปิดไว้ทั้งคืน นะแล้วมื้ออื่นนะครับมื้ออื่นตอนแลงๆเวลาประมาณนี้ล่ะเดี๋ยวผมถ่ายอัปเดต
ตรงนี้แหละพี่น้องเอาตรงนี้แหละเนี่ยตรงนี้เป็นจุดที่ยุงหลายมากนะครับปกติโดยปกติถามว่ามื้อนี้มันลดลงบ่ก็ลดลงนะครับลดลงแต่ว่ายังมียุงอยู่ถามว่านั่งได้แบบสบายสบายบ่มันก็บ่นะครับ ยังมีอยู่นะครับ โซนหน้าบ้าน มาเอาอีกแล้ว ปั๊บเขาให้ บ่ทันนะครับ เนี่ยมันกัดทั้งขาไต่ มันกัดไต่ขา เพราะฉะนั้นยุงยังมีหลายอยู่ เยอะมาก แต่ว่าก็ลดลง บางกว่าเก่า นะครับส่วนนี้นี่ยุงนี่พี่น้องเห็นบ่ยุง เอาแล้ว เดี๋ยวให้ดูนะครับมันกัดจริงไหม นี่นะครับ นี่คือยุงนะครับ เห็นบ่ครับ น้องเห็นบ่ครับ นี่ครับตัวนี้แหละที่มันกัดเมื่อกี้ นี่ นี่แหละคือซากศพที่มันกัดเมื่อกี้นะครับตบให้กัน ให้เห็นนะครับว่ามันมียุงจริง กัดจริงนะครับ นี่มันยังไม่ได้หายไปนะครับเบิ่งยุง เบิ่งยุง นี่นี่ นี่ นะ เห็นไหมครับ เสียงยังวิ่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 งอยู่หูอยู่นะครับนี่ มาท่าน กัดหูคน นะครับพี่น้องสรุปว่าจุดนี้มียุงนะครับยุงยังอยู่นะครับยุงบ่ได้หายไปถึงขนาดว่ามันบ่ได้กัดเลยนะครับยังมียุงกัด นะครับถามว่า นั่งได้บ่ตรงนี้ นั่งได้แต่ทนตบยุงบ่นะครับยังมียุงนะครับจุดห่างจากหลอดไฟนี่ครับใต้หลอดไฟเลย นี่หลอดไฟ NPS นะครับหลอดไฟไล่ยุงนะครับนั่งนี่ผมนั่งอยู่นี่ประมาณสัก10 นาที ตายไปหลายศพนะครับ
ตายไปหลายศพนะครับ
ตบตายไปหลายศพ นะครับเดี๋ยวไปนั่งเมือง ตรงห้องครัวนะครับต้น หลังบ้านจะเห็นว่ายุง ยังบินอยู่ นะครับ
พี่น้องอาจถ้าถ่ายใส่ตรงนี้พี่น้องอาจจะเห็นว่ายุงนี่นะครับนั่น ยุงนะครับ ครับนะบินผ่านมายุงนะครับ ตัวโตนะครับ นี่ รับมื้อนี้ ยังบอกว่าท่านได้เต็มปากนะครับ ไม่รอเบิ่งอีกมื้ออื่นเพราะว่ามื้อนี้ผมจะเปิดไว้เบิดคืน นะยุงนะครับบินมาโอเคครับสำหรับจุดนี้เราไปเบิ่งจุดข้างหลังบ้าน นะครับตรงห้องครัว ข้างในในบ้านน่ะมันบ่มีอยู่แล้วนะครับมันยุงนะในบ้านเนาะเพราะมีมุงลวดอยู่ นะ โอเคครับไปเบิ่งหลังบ้าน นะครับ ตัวนี้คือจุดที่อยู่หลังบ้านห้องครัว นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งกัน เนี่ยยังเห็นดินอยู่ ยังเห็นดินอยู่ นะครับจุดที่ผมจะนั่ง อยู่เนี่ยนั่งพิสูจน์กันเห็นเลยนะครับ เก้าอี้ตัวนี้นะครับเก้าอี้นี่เนี่ย นี่แหละแต่หลอดไฟนี่แหละ เดี๋ยวมาเบิ่งกัน ครับยังมีงูบินตอมคือกันนะครับ คือกันกับโซนหน้าบ้านเป๊ะนะครับ นั่นนะเนี่ยเห็นบ่เห็นบ่ยุงนะครับนะ ยุงนะครับ ยุงเนี่ยนะ เห็นบ่ครับ เดี๋ยวตบให้เบิ่ง นะ เต็มเลย ถามว่า ถ้าตรงนี้นั่งกินข้าวได้อย่างสบายบ่ บ่นะครับ เนี่ย ไม่เลยนะครับยุงเยอะ กัดข้างล่างนะครับ เอาละครับพี่น้องครับซ้ำนี้ก่อน ซ้ำนี้ก่อนนะครับยุงหลายเอาไว้เดี๋ยวเอาไปเบิ่ง มื้ออื่นนะครับมื้อที่2เพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อแรกอยู่อาจจะเป็นยุงในพื้นที่อย่างที่เพิ่นว่านะครับเนาะเดี๋ยวเรามาคอยเบิ่งกันนะครับพรุ่งนี้ ติดตามอีกวันหนึ่งนะครับ
เอาละครับวันนี้เป็นวัน ที่2คืนที่2นะครับสำหรับการทดสอบหลอดไฟไล่ยุง NPS นะครับพี่น้องครับมื้อนี้เอามาลองมาทดสอบอีก1คืนนะครับหลังจากที่เมื่อคืนนี้เอา มาทดสอบแล้ว ผลปรากฏว่ายังมียุง เข้ามาอยู่คือเก่านะครับในพื้นที่ หลังจากเปิดไฟไว้ทั้งคืนวันนี้เอามานั่งอีกทดสอบอีกเป็นคืนที่2นะครับ โอเคครับ ไปเลย ครับพี่น้องครับนี่ยุงมาทันทีนะครับ ผมมานั่งลงนี่บ่ทันถึงก็2 นาทีนะครับ ยุงมาแล้วกัดแล้วนะครับ มาแล้ว ดับยาจุดกันยุงทั้งหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกัน สักครู่สักครู่เมื่อกี้มาแล้วกัดแล้ว นี่ นี่ หนึ่ง เดี๋ยว นะครับเพื่อความแน่ใจ สักครู่ ยุงมันก็มาคือเก่ามันแหละพี่น้องนี่ บินน้ำข้างๆมันก็ยังหลายคือเก่า อันนี้มันยุงนะฮะ เห็นบ่ครับ เห็นยุงบ่ครับ เห็นยุงบ่ครับนี่เห็นยุงบ่ครับ แม่มา นี่นะครับตัวเมื่อกี้ นี่เห็นนะครับ อันนี้ยุงนะครับไม่ใช่เสือ นะครับ โอเคครับพี่น้องสำหรับจุดที่หลังบ้านถือว่ามันยัง คือเก่านะครับนะคือเก่า อันนี้คือจุดของครัวนะครับเนี่ย นี่ตรงนี้นะครับ ไปครับพี่น้องไปจุดหน้าบ้านกันอยู่โดนบ่ได้นะครับ ยุงกัดครับยุงร้ายกว่าเสือนะครับไปกันเลยหน้าบ้านครับ เอาละครับพี่น้องครับเรามาถึงจุดหน้าบ้านกันแล้วนะครับตอนนี้นะ พี่น้องครับเดี๋ยวเรามานั่งเบิ่งอีกสักพักหนึ่งอันนี้เป็นจุดหน้าบ้านนะครับคืนที่2ของการทดสอบหลอดไฟไล่ยุง NPS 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 นะครับ อ่าฮะมาแล้ว ไปกันเลยทดสอบเลยครับพี่น้องคืนที่2ครับ เอาละพี่น้องมานี่ สำหรับคืนที่2นะครับทดสอบอยู่จุดหน้าบ้านนะครับนอนสบายสบายอยู่ เปนอนหน้าบ้านนะครับ เดี๋ยวก็รู้ว่าสบายหรือบ่สบายมาแล้วโอ๊ยกัดแล้วนะครับ ป้าบ นี่นะครับ <laughs> เนี่ยยังไม่ถึงนาทีเลย จัดไปแล้วนะครับนี่ นะครับ ยุงนะครับยุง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  ยุงนะครับยุงยุงไม่ใช่เสือนะครับนี่ เห็นกับตานะครับ ได้ผลไม่ได้ผลยังไง ดูแล้วพิจารณาเอานะครับนี่คืนที่2เมื่อคืนเปิดไว้ทั้งคืนนะครับ สรุปว่าจุดหลังบ้านในตรงห้องครัวนะมันก็มาเก่านะครับพี่น้องเนาะมันไม่ได้แตกต่าง นะไม่ได้แตกต่างนะครับ หลอดไฟอาจจะสว่างไสวจริงนะครับให้ แสงสว่างจริงนะครับแต่ว่า เรื่องยุงนะครับเรื่องยุง เหมือนเดิมนะครับ นั่นแหละยุงมาคือเก่า เนี่ยจับบ่ทันบ่ จับบ่ทัน <laughs> นอนล่อยุงภายใต้ แสงไฟ ของ NPS หลอดไฟไล่ยุงยุงยุงนะครับ ครับก็สิประมาณนี้แหละ ผมบ่เอาแล้วครับผมสรุปเลยดีกว่านะครับ ว่าหลอดไฟไล่ยุง ผ่านแสงสเปกตรัมนะครับ มีประสิทธิภาพไม่เพียงพอที่จะไล่ยุงบ้านผมนะครับเพราะว่าบ้านผมมี ยุงตาบอดเยอะนะครับ ยุงตาบอดนะครับ ยุงตาบอด
นะครับ
ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่ามันมองไม่เห็นแสงสเปกตรัมนะครับ นี่นะครับ นี่ ที่อื่นไม่รู้อาจจะได้ผล นะครับแต่ที่บ้านผม ไม่ได้ผลนะครับยุง ยังมาเหมือนเดิมนะครับเพราะมันเป็นยุง ตาบอดนะครับ ยุงตาฟางนะครับ โอเค แค่นี้แหละครับนี่นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผ่านการทดสอบในวันที่2มาผมก็สรุปผลเลยด้วยกันนะครับบ้านผมมันยุงตาบอดเยอะนะครับก็เลย มองไม่เห็นแสงสเปกตรัมที่มันระคายเคืองต่อผิวตายุงนะครับต่อดวงตายุง นะครับทำให้บ้านผมยังมียุงเข้ามาเหมือนเดิมนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย